ยิงทิ้งแม่งซื้อเห็ดเผื่อ ถึงก็เปิดฉากยิงเลย
ล้มหนึ่ง
มาถึงก็เปิดฉากยิงเลย
ล้มสอง ล้มสาม
First blood.
เอ้ยเขาขอเก็บเขาขอเก็บเก็บสิมาได้
ใครเก็บสีอะเธอเก็บ
โอเคครับกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง ArmStudio นะครับผมวันนี้เราก็จะไปเกล้งเน็ตหลุดกันใน 44 นะครับผมมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันก่อนเลยนะครับผมไปรับชมคลิปกันครับ ไม่ต้องซื้อปืนนะเธอไม่ต้องซื้อปืน
ไม่บอกแต่แรก
ยืนนิ่งๆเลยไม่ต้องทำอะไร ยืนนิ่งๆเลย
โอเคอืม
ก็นะเราเกล้งเน็ตหลุดแล้วก็ยืนนิ่งๆเลยนะ เฮ้ยกูบอกให้ยืนนิ่งๆไงเนี่ย สักพักเพื่อนมึงชนะไม่เอานะ เฮ้ยมึงนี่ไปตายดิมาดูกันนะครับว่าเพื่อนเราเดินเกมไปตอนนี้วิ่งไปกันแล้วนะครับผม ไปเราวิ่งออกตายวงแม่งเลย เพื่อความรวดเร็วนะครับผม เราจะต่อให้เขาก่อน2เกมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยเล่นเริ่มเล่นเกมที่3นะครับ มึงไปตายกันให้หมดดิมึงอย่าชนะดิเฮ้ยกูจะต่อให้เขาก่อน2เกมไม่ชิบหาย กูให้มึงไปตายกูไม่ได้ให้มึงไปยิง
เออเขาว่าเขาตายไปแน่แท้
เออกูบอกกูให้มึงไปตายกูสั่งให้มึงไปตายทีอย่างนี้เราไปยิง โอ้โหทีทุกทีเราไปตายจังเลย
เนี่ยเขาตายอย่างที่ฉันต้องการ
ไม่ต้องซื้อปืนไม่ต้องซื้อปืน
อุตส่าห์เป็นคนดี ที่ซื้อปืนซื้อเกราะกับเห็ดก็ได้ซื้อเห็ดก็ได้วะ
เก็บตังค์ไว้ซื้อเกมที่3
เขาจะกินเห็ดมึงหาให้ต่อยเปล่า <laughs> ก็เขาจะกินเห็ดเอาเห็ดปะ
เน็ตหลุดเธอเน็ตหลุดกระตุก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 เน็ตหลุด เพื่อนคนสงสัยทำไมมึงสองคนแบบว่าไม่เดินกันสักทีวะ เราจะวิ่งเล่นกันอยู่แค่ในฐานนะเธอเราออกไปตายกันเถอะ
อื้อหือออกไปตายซะงั้นกูไม่ไป เอาไงเดี๋ยวกูก็ตาย
เออไปตายเร็วเร็วเกมที่3มันจะได้เล่นแล้วทุกคน
เธอดูอะไรดูดีใจ
ไม่ต้องเธอวิ่งออกไปให้มันยิงตายเลย
สวัสดี แล้วมึงไม่ยิงกูอ่ะมึงไม่เห็นกูจริงดิไม่เห็นเขาเลยมันไม่เห็นเขามันตาถั่วเว้ยเธอ
<laughs> เกมนี้จัดเต็มครับผม
อย่างน้อยกูยังชุบตัวเองได้ เอาเข็ดไหมเธอไม่ทันละ
มาขอโทษเราว่าเน็ตหลุดอะทุกคนเมื่อกี้เราแบบว่า
เธอ
ไปแม่เรียกตากผ้ามาทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มตั้งแต่แม่เรียกตากผ้าทุกคนก็เฟี้ยวไปละ
แต่ เธอไม่ทำตัวเหมือนเขาตอนอยู่หอนะเธอเขาเห็นมาแล้ว มันเข้าไปหลังบ้านส่ง
เดี๋ยวครับเราจะปล่อยพี่เมย์ออกไปวิ่งยิงก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะเป็นหน่วย cover เองครับ
กูจะตายเพราะมึงห่วงแต่วิ่งเนี่ยอ่ะ
ล้มหนึ่ง ล้มสอง
ล้มสาม
สามหนึ่ง
ซ้ำสอง
เจ็บมากตัวเจ็บมาก เย้เค ก็นะบอกแล้วผมต่อให้เฉยๆอะเกมแรกอะ ไม่ใช่เกมแรกสองตาแรกผมเราต่อให้นะทุกคน โหเมื่อกี้ยังไม่ทันได้ใช้ไอวอลสักลูกอะครับน้องๆ ใครซื้อที่ชุบไม่รู้เก็บมาแล้ว
ก็เขาซื้อให้กูไงกูจะรู้ไหม มันจะบอกเลย
อ๋อ
ก็ต่างคนใจดีซื้อให้นะเว้ย เปล่าหรอกกูลืม
เอ้ยกูกดผิด
เอาปะเอาปะเอาคืนมา
เอาคืนดิให้
อืม
เขารู้เทคนิคการซื้อไอวอลเยอะๆเลยซื้อแล้วทิ้งซื้อแล้วทิ้งแล้วค่อยเก็บทีหลัง
อ่ะเอาแถบ เอา
ล้มหนึ่ง คมจัด
ตรงไหน ตรงไหนอะ เพื่อนอยู่ไหน เธอชุบเพื่อนได้ปะ
โอเคเพื่อนชุบแล้วเพื่อนชุบแล้ว
โอเคแต่กูโดนยิงเอา เอ้าเธอ กูกดชู
สวยล้ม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  เออเหลือตัวเดียว
ดีนะกูยังชุบตัวเอง
โอ้โห โคตรเฟี้ยวโคตรตรึง
ชุบตัวเองมันเตยได้อันเดียวเหรอวะเธอ
เออมึงจะชุบตาเดียวสักกี่รอบไอ้สัสโอ้ ตังเหลือเยอะเกินว่ะ
เอาไอวอลไปเธอ
มา ซื้อซ้ำเกาะไปหน่อยเดียว ตังมันเหลือครับน้องๆตังมันเหลือ
ซื้อเห็ดให้หน่อย
ไม่ทันละ
ไม่ต้องอ่ะ ยิงทิ้งแม่งซื้อเห็ดเผื่อ มาถึงก็เปิดฉากยิงเลย
ล้มหนึ่ง
มาถึงก็เปิดฉากยิงเลย
ล้มสอง ล้มสาม
First blood.
เอ้ยเขาขอเก็บเขาขอเก็บเก็บสิมาได้
ใครเก็บสีอะเธอเก็บ
กูนี่แหละ อ๋อตึงอ่ะ
เอาที่ชุบอีกมาเธอเธอไม่ต้องใช้
กูยังไม่ได้ <laughs> ใช้สักรอบไปหรอก ก็น่าตึงอ่ะครับน้องๆตึงอ่ะ เธอเขาปลูกเห็ดไว้เต็มเลย
โอ้โหอาม มันซื้อไม่ได้แล้ว
ตังค์เธอเหลือเท่าไหร่
ไม่รู้
ตังค์เขาเหลือ6,000อ่ะ
2,500
ตังค์เขาเหลือ6,000อ่ะ
เพราะมันต้องอยู่ข้างหลังแน่
ล้มหนึ่ง
First blood.
เอาไอ้เหี้ยมันอยู่บนหลังคากูไม่เห็น
Double kill.
อย่างนั้นเจอระเบิดไหม
Triple kill.
เก็บหมดครับ
สุดยอดโอ้โหแม่งก็เท่ด้วย
ตึงอะนะตึงอะ
แล้วมึงมากันอะไรเนี่ยคนเขาจะเข้าไปหา
โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม
Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known. I just